สวัสดีครับทุกคนโหวันนี้เซ็งมากเลยพอดีว่าจะไปหน้าปากซอยแล้วทีนี้มอไซค์โบกวินไม่ได้ผมก็เลยว่าเดินซื้อมอไซค์ใหม่เลยแล้วกันวันนี้ก็เลยเดินไปซื้อมอไซค์หยอกหยอกคือวันนี้จริงๆอ่ะผมมาอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงลาดพร้าว112คือเรามาเพื่อดูมอไซค์เพราะเขาบอกว่ามีมอไซค์ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็คือตระกูล GS GS เนี่ยผมขอโม้หน่อยเล่าเท้าความไปหน่อย GS เนี่ยคือมันเป็นคำย่อของภาษาเยอรมันคือ G เนี่ยคือย่อมาจากคำว่าทางขรุขระ ทางลูกรัง S นี่ก็คือย่อมาจากทางถนนเรียบถนนปกติก็คือแสดงว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ขับได้ทั้งทางขรุขระแล้วก็ทางลูกรังแล้วกำลังเป็นเรียกว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวที่แบบ ตัวสุดอะตัวท็อปที่ว่าสาย touring เนี่ยเขาฮิตกันผมก็เลยพามาดูหน่อยเพราะว่าเขาเปิดตัวใหม่ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างราคาเท่าไหร่พอดีอยากได้ไม่จะได้ไม่ต้องโบกวินแล้วเดี๋ยวจะได้ขับไปเที่ยวด้วยนะครับผมไป นี่ผมเจอละอันนี้แหละคือรุ่นที่ผมมาดูเดี๋ยวเราไปหาพี่ฝ่ายขายหน่อยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไรพี่
ครับผมเบนะครับจาก BMW Motorrad Millennium Auto ครับผม
นี่ไหมเหมือนไม่ได้เตรียมเลยนะแต่ว่าพี่เขามีไมค์ติดเรียบร้อยนะ
ไม่ได้เตรียม ใช่ครับ เราเพิ่งเจอกันเลย
ไม่ได้เตรียมเพิ่งเจอกันเลยโอเคทีนี้ผมมาดูทีนี้เห็นเขาบอกว่ามันมีรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ถูกไหมพี่
<laughs> ครับผม ใช่ครับก็
คือผมเนี่ยอยากจะ touring กับเขาบ้าง
อ่า
แนะนำหน่อยได้ไหมอะว่าผมควรใช้แบบไหนมีรุ่นอะไรบ้าง
งั้น ได้เลยครับผม
เอาทางไหนก่อนดี
งั้น ผมถ้าเมื่อกี้เปิดมาว่าเป็น touring งั้นผมจะแนะนำคันนี้ก่อนเลย
ถ้าคืออันนี้คือดูจากทรงแล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่า
ใช่
touring จัดเลย
อันนี้เป็น Touring Adventure
Adventure
ใช่ครับผมก็คันนี้นะครับคือ F900 GSA หรือว่า GS Adventure นะครับผม
อือฮึ
คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ เพิ่งเปิดตัวมาใหม่และเป็นโจทย์ที่เน้นในเรื่องของการเดินทางเป็นหลัก อย่างแรกคือ1นะครับมากับถังน้ำมันเนี่ยขนาดใหญ่ 23 ลิตรนะครับ 23 ลิตร
อืม
แล้วก็ crash bar นะครับ fog lamp มีมาให้จากโรงงาน
เนี่ยค่ะ
แล้วก็ด้านหลังนะครับมี
อืม
rack นะครับสำหรับติดกล่องอลูมิเนียมนะครับหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าปี๊บนั่นแหละ
อือฮึ ติดปี๊บ
นั่นแหละครับปี๊บติดปี๊บได้ถึง
อืม
3 ใบนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านบน
ข้างบนด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็จุดเด่นนะครับที่ยังสานต่อมาจาก 850 ก็คือ โช้คไฟฟ้านะครับด้านหลังใช่ครับผมแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่เป็นทีเด็ดเลยที่อยู่ใน
ตัวนี้เนาะ
gen ของ F900 GSA ก็คือโช้คหน้าที่เป็น fully adjust นะครับ
อือฮึ
เราสามารถปรับทั้ง preload นะครับ compression rebound
อ๋อนี่ไงนี่มาดูตัวนี้คือเขาจะมีบอกคือเราสามารถขันปรับที่ตรงนี้ได้เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
แต่ว่าพอเป็นโช้คหลังเนี่ยเราสามารถปรับที่จอได้เลยเพราะเป็นปรับไฟฟ้า
ถูกต้องครับใช่ครับผมแล้วก็ฟังก์ชันที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อือฮึ
Cruise Control นะครับ Heat Grip นะครับ Traction Control
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือต่างๆ อย่างเช่นการโทรเข้าโทรออก ดูแผนที่แล้วก็เล่นเพลงนะครับ ยังอยู่ครบ
อ๋ออันนี้คือเขาจะมีเป็นแอปพลิเคชันของเขาเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ BMW Connect ครับผม
อ๋อก็คือพอสมมุติเราเอาโทรศัพท์เราเนี่ยเชื่อมกับแอปแล้วทีเนี้ยเวลาระหว่างเราขับเนี่ยเราก็จะมาปรับที่จอได้เลย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
อ๋อเราไม่ต้องมาเล่นโทรศัพท์แล้วไงถูกไหมปรับที่จอปลอดภัยกว่า
ใช่ปลอดภัยกว่าใช่ครับ มือเราไม่ต้องละออกจากแฮนด์เพราะเราใช้ตัว Multi Controller ควบคุมได้เลย
นี่กุญแจก็จะเป็น keyless อยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม
แล้วเราก็มาเปิด power ตรงนี้ก่อนเพื่อให้ระบบไฟเนี่ยเข้าทำงาน
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้เราก็จะมาปรับที่ตรงนี้ได้
ทีนี้ ใช่ครับเราเริ่มจากการที่กดลงมาข้างล่างนะครับ ปุ่มเมนูก็จะมีในเรื่องของหน้าจอต่างๆ
อะฮะ
อย่างเช่น อันแรกก็จะเป็นข้อมูลตัวรถนะครับ
อ่า
กดเข้ามาก็จะมีเรื่องของ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ระยะที่น้ำมันวิ่งได้ แล้วก็วัตต์แล้วก็มี แรงดันลมยางต่างๆนะครับบอกค่อนข้างละเอียด
อ๋อ
แล้วก็มี trip A trip B และการแจ้งเตือนต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม
หน้าจอเรื่องระบบนำทางก็จะขึ้นมา
อืม
แล้วถ้าเราเชื่อมต่อกับบลูทูธที่หมวกกันน็อกนะครับด้วยก็จะมีเรื่องของ media เล่นเพลงแล้วครับแล้วก็โทรเข้าโทรออกใช่แล้วก็หน้าจอสุดท้ายก็เป็นการตั้งค่า
อ่า ก็เปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ อ๋อ ตั้งค่า
ใช่ครับ
แล้วโหมดล่ะครับพี่ผมเห็นมันจะมีโหมดด้วยใช่ไหม
โหมดการขับขี่ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ
นี่ตรงนี้เลย
ถ้าเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เรื่องของเลนนะครับ เราจะขี่ในช่วงถนนลื่นๆ หรือฝนตกตามชื่อเลยนะครับ
อือฮึ
โหมดตัวนี้ก็จะปรับในเรื่องของระบบการช่วยเหลือต่างๆ ให้sensitive สูงสุดนะครับล้อนี้จะแทบไม่มีการสลิปเลยนะครับถ้าสมมุติเราใช้คันเร่งหนักเกินไปในถนนที่ลื่นมากๆเนี่ยครับบางทีล้อมันเกิดการสลิปได้อะไรได้
อืม อืม
แต่ตัวนี้ทำงานค่อนใช้คำว่าเร็วมากๆดีกว่า
เร็วมากก็คือพอเหมือนรถเริ่มจับอาการว่า
เอ้ยอันนี้จะสลิปนะรถตัดให้เลยใช่รวมถึงพวก
จะสลิปแล้วนะเขาจะตัดให้เลย อืม
ABS ต่างๆด้วย ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ต่อมาคือโหมด
ที่เหลือก็จะเป็นโหมด
Road นะครับ Road ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือทั่วไปเลย
ถูกต้องครับผม
สมมติผมขับถนนขับแถวนี้ขับแถวลาดพร้าว
ครับ
ก็ใช้รถ
ถูกต้องครับผม
ฝนตกก็ไปเป็นเลน
ใช่ แล้วก็เรื่องของกำลังเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อืม อ๋อคือในตัวเลนนี่เขาจะ drop กำลังเครื่องลงด้วยเพื่อความปลอดภัยแหละเนาะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นDynamic นะครับ
Dynamic
Dynamic ก็ตามชื่อเลยก็จะเป็นโหมด ถ้าเป็นในรถของแบรนด์อื่นๆอาจจะเรียกว่าเป็นโหมดสปอร์ตดีกว่า ประมาณนั้นใช
อ๋อก็คือถ้าสม่มติแบบบิ๊กไบค์ก็คือจะมีโหมด standard โหมดสปอร์ต
ประมาณนั้นใช
road ก็คือ standard dynamic ก็จะเป็นสปอร์ต
่ ใช่ครับผม ตัวนี้ของ BM เราจะเรียกว่า Dynamic ใช่ Dynamic ก็อย่างแรกคือเรื่องของกำลังเครื่องอันนี้มาเต็มที่นะครับ 2เรื่องของระบบการช่วยเหลือยังมีอยู่แต่รถเนี่ยจะปล่อยให้อาการมันเกิดขึ้นบ้างเพื่อความสนุก
อืม อืม อ่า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 
จะเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง
ก็คือแง่ว่าไอ้พวก ABS หรือว่า traction ด้วยใช่ไหมพวกนี้ก็คือจะยังทำงานอยู่แต่ปล่อยนิด
ใช่ครับ ใช่แต่ใช่ให้มันเกิดอาการแบบสลิปนิดหน่อย
ๆเพราะว่าคนขับรถประมาณนี้บางคนเขาก็ชอบให้มันมีอาการมันสนุกมันสนุก
ถูกต้องใช่ครับ ยกลงยกล้อได้นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่ อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยนะนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นโหมดต่อไปพี่
นะครับ ต่อไปก็คือโหมด Enduro นะครับ
Enduro อันนี้เปลี่ยนไงพี่
Enduro ก็คือตามชื่อเลยครับ ก็คือตัวเรื่องของtraction ต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็จะปิดเลย แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับการ
อ๋อ
setting ของเราด้วยนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างเซตได้ละเอียดนะครับ
อืม
ถ้ายิ่งในโหมดของ Enduro Pro เนี่ยครับ อาจจะปรับได้ค่อนข้างหลายอย่างเลย
คือเราสามารถเซตได้ไหมว่าปิดแค่อันนี้แต่อันนี้เปิดไว้อย่างนี้
ได้ครับ
อ๋อก็คือ
ใช่
อันนี้คือเราแล้วแต่เรา manual เอาเลยว่าเราชอบแบบไหน
ใช่ใช่เพราะว่าโจทย์ การใช้งานของ Enduro เนี่ยครับมันก็จะมีในเรื่องของ บางทีรถติดลมหรืออะไรอย่างนี้มันต้องใช้การปั่นของล้อเพื่อดันตัวรถขึ้น
อ่า อ่า
ถ้า traction เปิดอยู่รถมันไม่สามารถปั่นได้ตัวนี้ก็เลย
มันก็ปั่นไม่ได้ เพราะรถมันก็จะไปจับว่าเหมือนแบบเราขับแล้วมันสลิป
ประมาณนั้นใช่ครับผมตัวนี้ก็ออกมาตอบโจทย์เลยนะครับผม
นี่ อ๋อ อืมเครื่องยนต์อันนี้ก็จะเป็น900
อ่า อ่า
จริงๆจริงๆจะอยู่เท่าไหร่นะพี่
895ครับ ใช่ครับแรงม้าอยู่ที่105แรงม้านะครับ
895 แล้วพวกแรงม้า 105แรงม้าเลย
ใช่แรงบิดอยู่ที่93นิวตันเมตร ใช่และที่สำคัญมาในรอบต่ำด้วยแล้วก็ในเรื่องการพลิกเลี้ยวในวงเลี้ยวแคบๆหรืออะไรเงี้ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆเหมือนกันใช่ครับ
อืม อืม อืมก็คือ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ง่ายกว่าที่คิดเยอะมาก
ง่ายกว่าที่คิดเยอะมาก
<laughs> ที่เพิ่มมาทีเด็ดอย่างหนึ่งคือเรื่องของคันเกียร์นะครับที่
อ๋อ
สามารถปรับระดับได้
ตรงนี้เนาะพี่
ใช่ครับผมเราแค่คลายน็อตข้างบนนะครับแล้วก็ใช่ถามว่าทำไมถึงปรับระดับได้เพราะว่า รองเท้าบูทสมมุติเราเข้า Enduro นะครับมันจะมีรองเท้าที่สำหรับเป็นบูทสำหรับขับ Enduro โดยเฉพาะ
ใช่มันจะใหญ่
ใช่ความหนามันจะ
อ๋อเข้าใจละ
ค่อนข้างหนาใช้คำนี้ว่ามันหนามากๆใช้คำนี้เลยดีกว่าก็เลยเราสามารถปรับได้เพื่อสมมุติว่าถ้าวันไหนเราใช้รองเท้าธรรมดาเราก็ปรับระดับหนึ่งถ้าเราใช้บูทเราก็ปรับขึ้นมาให้มันสามารถยัดบูทเข้าไปได้ประมาณนี้ใช
อืม ใช่ อืมนี่แล้วผมเห็นฝั่งเนี้ยครับพี่อันนี้
่ ครับผม
เป็นที่พักเท้าหรือ
อันนั้นคือก้านเบรก
เออเบรกใช่ไหมแล้วทำไม
คันเบรกใช่
มันถึงมีสองอันเนี้ยพี่
โจทย์เดียวกันก็คือรองเท้าบูทพื้นหนาไม่เท่ากันถ้าสมมุติเราพื้นไม่ได้หนามากรองเท้าทั่วไปเราใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าสมมุติรองเท้าบูทเราพื้นหนามากเราดึงตัวนี้มาข้างหลังแล้วพับขึ้น
อ่า อืม
เราก็จะมีพื้นที่ให้วางเท้าได้มากขึ้นในขณะที่เราเบรก
อ๋อ ใช่ ไม่งั้นมันก็จะสูงอะเนาะไปเธอหลายชั้น
ถูกต้องครับใช่ไม่งั้นข้อเท้าเราก็จะงอขึ้นอย่างนี้มันก็จะเมื่อย
อืม อื
ใช่ครับตัวนี้แก้ได้แล้วจัดการให้เราได้แล้วแล้วก็ที่พักเท้าอย่างที่เห็นครับเป็นหนามมาเลยก็ในเรื่องการยึดเกาะกับตัวรองเท้าเนี่ยแน่นมาก
ม อืม อย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมสูง170 178
อ่า
เพราะว่าผมเชื่อว่ารุ่นเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนน่ะเขาอยากขับแต่ปัญหาเรื่องหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ ความสูง <laughs> ลองดูครับ
ความสูง เรื่องความสูง ลองดู นี่อันนี้คือตอนเรายังไม่พลิกรถนะฮะแต่พอเราพลิกรถมาปุ๊บ อึ๊บโอ้โหพลิกไม่ขึ้น
แนะนำครับ <laughs> แนะนำว่าหักแฮนด์
หักแฮนด์ทางนี้
ทางนี้แล้ว
อ๋อ
จะง่ายขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ มันเอียง
อ๋อด้วยพื้นมันเอียงด้วยครับอาจจะ
มันเอียงมันเอียง
ยกยากกว่าปกตินิดนึง
ชึบ นี่ได้แล้วออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยตอนแรกไม่กล้าออกแรง
โอเค อ่า
นี่อ๋อแต่ก็เกือบอยู่นะคืออย่างของผมอ่ะไม่ได้แบบว่าปลายจิกอย่างเงี้ย คือลงไปถึงขนาดนี้แล้ว
ครับ จมูกเท้าถึงใช่ครับ
ใช่จมูกเท้าถึงแล้วอันนี้คือพอสมมติติดไฟแดงเลยไม่น่ากลัวจริงๆเวลาติดไฟแดงเขาก็สไลด์หน่อยนึง
ใช่ครับใช้การสไลด์ก้นข้างหนึ่งอยู่บนพักเท้าอีกข้างหนึ่งเท้าก็จะเต็มพื้นแล้ว
นี่ นี่แบบนี้ท่าแบบนี้โอ้สบายเลย
ใช่จะมั่นคงขึ้นใช่ครับและ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า คนที่มีความสูงน้อยกว่านี้ก็ขับได้แหละ
ได้ครับ
แต่ว่าผมว่าก็อยู่ที่ความชินรถแล้วก็ใช้ท่าทางให้ถูกในจังหวะเนาะ
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
อ๋อแต่พอมันตั้งแล้วมันไม่หนักนะ
ใช่ครับเพราะว่า
มันจะแค่ไอ้กึกแรกอะแล้วผมรู้สึกว่าคือตอนแรกกึกแรกที่ไม่ขึ้นอะเพราะพื้นมันเอียงแล้วผมหันแฮนด์ผิดทาง
ใช่ ถูกต้องครับผมถ้ารถอยู่ในจุดที่ balance นะครับตัวรถค่อนข้างจะเบาแล้วก็จุดในการที่ balance ของรถเนี่ยค่อนข้างกว้างไม่ใช่ว่าจะมีหลายๆรุ่นอาจจะเอนรถนิดเดียวรถเทรถเริ่มเทแต่อันนี้เรายังมีพื้นที่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างนี้ได้เยอะใช่ครับ
ใช่ อ่า อ๋อโอ้ยอย่างนี้ผมขับได้นะผมสบายนะ
สบายสบายฮะ
สบายสบายอ่ะก็ประมาณนี้กับ GSA วางก่อนปุ๊บ
ครับผม ใช่ครับ
นี่
แล้วก็อีก
ต่อมา
หนึ่งที่เด็ด ทำไมถึงชอบคันนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ character ถึงแม้พูดอย่างนี้ว่ามันคือเครื่องบล็อกเดียวกันแรงม้าเท่ากันแรงบิดเท่ากัน
คือเครื่องอันเดียวกันเลย
ใช่ครับ แต่เรื่องของการออกแบบตัวรถเนี่ย character มันคือรถคนละคันเลย
อืม
ใช่ครับ
ยังไงบ้างพี่
อย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะถ้าเป็น GSA โจทย์มันคือเรื่องของการเดินทางเป็นหลัก
ถูกต้อง
นะครับ แต่พอเป็น GS คันนี้บอกเลยว่าโจทย์หลักมันคือการลุย
อ่าเขาดูจากไซส์ถ้าใหญ่ขนาดเนี้ยการลุยในบางที่อาจจะ
ใช่ ใช่ครับ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
ยากนิดนึง หน่อยเขาก็เลยลดไซส์มาเป็นตัวนี้
ถูกต้องครับผมถ้ามาดู
ถ้าอย่างนี้น้ำหนักก็เบาด้วยเบากว่า
ใช่ครับ ถ้าเทียบกันกับ 850 GS ด้วยกันนะครับ
อือฮึ
หายไปประมาณ 10 กว่าโลได้เลย
อ๋อ
ใช่
คือถ้าเทียบกับในตัวก่อน
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็มีการปรับเรื่องให้น้ำหนักเบาลง 10 กว่าโล
ใช่ น้ำหนักเบาลงใช่ครับ
โอ้10กว่าโลก็ เขาตัดตรงไหนไปบ้างเนี่ยพี่
ไม่น้อยไม่น้อย ก็อย่างแรกเรื่อง fairing เลยครับ จากของเดิมจะใหญ่ๆ ตอนนี้เหลือแค่นี้
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็เรื่องของ frame ที่ออกแบบใหม่ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
พลาสติกครอบครับ
พลาสติกครอบ
ใช่ครับผม แล้วก็ในองค์ประกอบหลาย ๆ จุดครับ อย่างเช่นขาตั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมมาแล้ว ถ้าเป็น GSA ยังเป็นเหล็กอยู่
อะไรครับ
สิ่งหนึ่งที่ต่างเลย
อืม
นะครับ แล้วส่วนตัวมองว่าเป็นข้อดีมาก ๆที่อยู่ใน
อือฮึ
character รถแบบนี้คือเรื่องของโช้คหลังนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่า GSA โช้คหลังเป็นไฟฟ้าแต่ตัวนี้เป็น
เป็นไฟฟ้า
manual
อ้าว
บางคนบอกอ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไม manual แล้วเอ้าลดสเปคหรือเปล่าหรืออะไรจะบอกว่าในโจทย์นะครับ
เออ
ถ้ารถที่เน้นลุย ลุยหนักๆเลยเนี่ยครับ
อือฮึ
การปรับที่เป็น fully adjust แบบนี้ manual แบบนี้จะ 1 คือปรับได้ละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
2 คือในเรื่องของการรับแรงกระแทกต่างๆ สมมุติว่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่ไว้คุมโช้ค
อ่า
กระแทกไปกระแทกมาเกิดพัง
ปุ๊บ อันนั้นคือก็ไม่ได้เลย
แล้วสมมุติถ้ามันพังในป่า
ทำไงถูกไหม
<laughs> เรื่องใหญ่
อ๋อเข้าใจแล้วคือพอเวลาเราเข้าป่าเนี่ยบางทีไอ้พวกอะไรที่เป็นไฟฟ้าที่มันแบบอำนวยความสะดวกอะ
ถูกไหมฮะ ครับ
เราอาจจะต้องทอนลงมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ใน ไม่ใช่ว่ามันไม่ทนแต่ในการ
อ่า
เข้าป่าหรือลุย Enduro หนักๆเนี่ยครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้
ผมสังเกตเห็นตรงนี้พี่
อันนี้
นี่
กะจะบอกไว้หลังๆเลยเป็นทีเด็ด <laughs>
เอาเหรอแต่ผมดันไปเห็นซะก่อนอะดิ มันสะดุดตาเพราะว่าปลายเป็นคาร์บอนด้วย
ใช่ครับที่เห็นตรงนี้คือท่อ Akrapovic นะครับ
อือฮึ
แล้วเน้นว่าอันนี้คือจากโรงงาน
อ่า
ใช่จากโรงงานเลยนะครับก็ตัวนี้ถ้าเบิกใหม่เนี่ยผมว่ามีอยู่ประมาณ 4-5 หมื่น
ใช่
อย่างต่ำ 4-5 หมื่น
ยังต่ำเพราะว่าคนที่เล่นมอเตอร์ไซค์ผมว่าได้ยินชื่อเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละพอเป็นท่ออาคาแล้วไซส์อย่างนี้ด้วยราคามันประมาณนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับผม
อันนี้คือให้มาเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นตัว
แต่
นู้น GSA
จะเป็นท่อเดิมอยู่
ท่อเดิม
ใช่ครับ
ทุกสีทุกอะไรจะเป็นอาคาหมดเลย
ใช่ครับผมถ้าเป็น GS ก็จะมีทั้ง2สีเนาะที่เป็น Style Passion สีเขียวแบบนี้แล้วก็
อันนี้เรียกว่า Star Passion
ใช่ครับแล้วก็ Style GS Trophy ที่เป็นสี เหมือนสี Tricolor
Tricolor ก็สีคลาสสิกของมอเตอร์ไซค์ BMW เนาะ
เน้น base เป็นสีขาว อ่า ใช่ใช่ครับตัวนั้นก็จะได้ท่อ Akrapovic เหมือนกัน ใช่ครับผมเรื่องของตัวชิวหน้าครับตัวชิวหน้าตัวนี้
อืม ข้างหน้า เอาตัวนี้
ตัวชิวหน้าเนี่ยจะปรับระดับไม่ได้ แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
GSA จะปรับระดับได้ถามว่าทำไม เพราะว่าอย่างแรกคืออย่างที่บอกคือเรื่องของน้ำหนัก
เออ อือฮึ
ต้องการรีดเลยแล้วก็ ในการลุย Enduro อะไรเงี้ยเราจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงขนาดนั้นใช่เราก็เลยจะใช้ชิลเพื่อ
อืม
ให้เล็กลงเพื่อเราจะได้มีทัศนวิสัยที่ดี
ดีขึ้นแล้วก็ไม่เทอะทะแหละเอาง่ายๆเนาะไม่เทอะทะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมใช่ฮะ
โอ้แต่ตรงนี้ก็จะมีการสะบัดมาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัวกันสะบัดนี่ฮะ มีตัว cover ด้วย
อ่าก็คือมีการ์ดกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องครับผม
เพราะว่าสายลุยอ่ะอีกสิ่งหนึ่งสำคัญเลยพวกการ์ดกันฝุ่นกันอะไรบางทีพวกเนี้ยต้องมีให้ครบเนาะ
ใช่ครับ ใช่จะเห็นว่าบางคนหน้าทั้งสองรุ่นเหมือนกันเนาะก็คือ
จะเป็นการ์ดไปด้วยเลย
บังมาเลยก็คือแกนโช้คเนี่ยถ้ามองจากข้างหน้ามองไม่เห็นแกนโช้คเลยนะครับตัวนี้บังให้หมดแล้วแล้วก็
ไม่เห็นเลย อืม
พูดถึง character ในเวลาขับของตัวนี้เนี่ยครับอันนี้อยากนำเสนอสุดๆใช้คำนี้เลย
อ่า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 
<laughs> จากการที่ได้ลองขับนะครับถ้าเป็นโหมด road นะครับโหมด road เนี่ย
เนี่ย
บอกเลยว่ามันเป็นรถที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
จะไม่มีเลนใช่ไหมพี่ ใช่ไหมไม่มีเลน
จริงๆอ๋อคือตัวเลนเนี่ยมันสามารถ setting ได้
เอาเหรอ
ใช่ครับก็คือเราสามารถเซตได้อย่างละเอียดเลยว่าจะให้เป็นโหมด default ที่อยู่ตรงนี้เป็น Rain Road Dynamic Dynamic Pro Enduro Enduro Pro
อ๋อผมเข้าใจแล้วคือว่าจริงๆอ่ะโหมดมันไม่ได้มีแค่สี่แต่ว่าเราอ่ะเซตออกจอมาแค่สี่
ใช่ ใช่ครับแต่ ถูกต้องใช่ครับผม
อ๋อ
ใช่โหมดจริงๆทั้ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วรถของ BMW นะครับที่เป็นตั้งแต่ตระกูล F850 ขึ้นมาอะไรเงี้ยจะปรับโหมดการขับขี่ค่อนข้างละเอียดเลยนะละเอียดมากๆ
ครับผม อืมอ่าเลยพี่แนะนำหน่อยโหมดไหนที่แบบว่ามันๆเลยอ่ะ
ก็เหมือนกันครับ Dynamic แต่ Dynamic ที่อยู่ในคันนี้ครับพูดเลยว่ามันเป็นรถด้วยอย่างที่บอกมันด้วยน้ำหนักที่มันหายไปค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
มันกลายเป็นรถที่ค่อนข้างกระโดดเลย อย่างวันก่อนครับที่ได้ลองครั้งแรกเนาะก็ลองใช้ power bump ก็คือเหมือนเปิดคันเร่งนิดนึงเพื่อให้หน้าแล้วพอปิดปุ๊บหน้าจะยวบแล้วกระแทกคันเร่งอีกทีหน้ายกได้เลย
มันก็จะ อ๋อก็เหมือนเป็นให้มันอย่างนี้
ใช่แล้ว ใช่ครับแล้วยกง่ายมาก
อืม
โดยน้ำหนักที่เบาแล้วก็ในขณะที่มากระโดดเนินหรืออะไรแล้ว bump ลงมาเนี่ย ช่วงล่าง support ดีมากๆใช่ไม่มีรู้สึกว่าแบบเอ้ยโช้คยันหรืออะไรกระแทกถึงสันหลังไม่มี
อืม ไม่มี
ใช่ทุกอย่าง bump นุ่มเนียนแล้วตอนที่โช้คคืนตัวเนียนเหมือนกัน
ยังเก็บ นุ่มนวลได้หมด มันต้อง test ดิรถอย่างเงี้ยผมขอลอง test
ยินดีครับผมเชิญเลยฮะ
เดี๋ยวขอลองขับนิดนึงนะพี่
ได้เลยครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ เมื่อกี้ผมลองไปขับมาแล้วเอาส่วนตัวนะผมชอบเหมือนพี่เลย
ครับผม อ่า
ผมชอบคันนี้พอมันเป็นโหมด dynamic ปุ๊บอะ
ครับ
ผมมันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ไหม
อันนี้ขนาดแค่แบบลองแบบว่าไม่ได้ไกลมากพอเราเติมคันเร่งนี่วูบเลยนะถ้าคนไม่ชินนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ ใช่อาจจะก่อนจะกระแทกคันเร่งอาจจะต้องแต่งตัวดีๆหน่อยหนีบถังแน่นๆแล้วก็ค่อยกระชาก
ใช่ คือผมอะไอ้รอบแรกอะยังไม่ได้เก่ง
<laughs> อ่า ฮะ ครับ
นั่งยังนั่งปกติเลยปูด
อืมปูดไหล
หงายไปอย่างนี้รอบหลังรู้ละผมเปลี่ยนท่าละให้เก่งๆขึ้นหน่อย
<laughs> อ่าใช่ฮะ
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้ราคาแตกต่างกันนะพี่
แตกต่างครับผมก็ถ้าเป็น F900 GS นะครับจะมีอยู่ 2 สีที่เป็น 2 ราคานะครับ
ไม่อ๋อไม่เท่ากันราคาไม่เท่ากัน
อ่า ใช่ครับผมก็อย่างสี Style Passion นะครับสีเขียววันนี้จะอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับผมใช่ครับแล้วก็มีสีขาวที่ผมบอกเนาะที่เป็นStyle
อืม 649
GS Trophy
ใส่ color อะไรเนาะ
ใช่ครับผมตัวนั้นจะอยู่ที่ 665,000 บาทส่วนตัว GSA นะครับ GSA จะมี
อือฮึ
2 สีแต่ราคาเท่ากัน
อือฮึ
ก็คือ 689,000 บาท
หก
ใช่ครับก็จะมี
608,000 689
ใช่ครับผมก็จะมีสีเงินด้านแบบนี้แล้วก็สี Triple Black ที่เป็นสีดำ
อ่าใช่เมื่อกี้แอบไปส่องดูข้างใน
ใช่ครับผม ใช่ตัวนั้นสีดำดุมาก
อ่าอ่ะแล้วผมถามหน่อยถ้าเนี่ยสมมติวันนี้เนี่ยผมมีตังค์พร้อมละผมเลือกรุ่นได้ละ
<chuckles> ครับ ครับผม อ่า
ผม ทำไมต้องมาซื้อที่นี่ที่นี่มันมีอะไรแบบพิเศษหน่อยไหม
อาเป็นคำถามที่ อยากพูดมาก <laughs> อาครับ
เป็นพิเศษ เออเพราะว่าเราเลือกรถอะเราต้องแบบมีอะไรแถมมีอะไรพิเศษให้หน่อยไหมอ่ะ
อาอย่างแรกนะครับอย่างแรกครับในเรื่องของตัวโชว์รูมเราก่อนนะครับโชว์รูมของเราเนี่ยเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วสำหรับ
อือฮึ
BMW Motorrad
อืมอืมอืม
นะครับผมแล้วก็ Facility ต่างๆนะครับ เรื่องของ มุมกาแฟนะเรื่องของมุมกาแฟเรื่องของ
อา
พื้นที่จัด ใช้สอยต่างๆนะครับสามารถในกรณีถ้าเราเอารถเข้ามา
ใช่
service เรามีพื้นที่ให้ลูกค้าได้ relax เต็มที่เลย
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ส่วนในเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมมิเลเนียมขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแต่ไหนแต่ไรเรื่องของทริป
นี่ อาคืออย่างสมมุติผมเนี่ยเป็นมือใหม่ไม่มีเพื่อนผมมาที่นี่ผมได้เพื่อนด้วยได้ไหม
บอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนฮะไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าเรามีทริปกันเรียกได้ว่าแทบจะทุกเดือน
โอ้โฮ
แทบจะทุกเดือนครับ
เรียกว่าออกให้แบบเมียตีเลยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอาจจะต้องเคลียร์กับทางบ้านดีๆ ถ้าออกรถกับที่นี่นะครับ
จริง <chuckles>
<laughs> เรามี Welcome Training ด้วยสำหรับลูกค้ามือใหม่
อาอย่างผมไม่เคยขับตระกูลนี้
อาจจะเคย ใช่ เรามี
ก็
Welcome Training ครับ ก็ครูที่มาฝึกเนี่ยครับมีใบ cert จากเยอรมันมาเลย ใช่ แต่เป็นคนไทยนะ
อ๋อ เป็นคนไทยแต่ว่า
คุยภาษาไทยรู้เรื่อง
ได้รับการอบรมจากที่ BMW เยอรมันเลย
<laughs> เยอรมัน ถูกต้องครับผม
อ๋อก็คือมั่นใจแล้วว่า1ซื้อไปเนี่ย
ใช่ฮะ
ดูทรงรถขับยากคุณจะมีคนสอนแล้ว1 คุณขับเป็นแน่นอนแล้วแล้วพอคุณขับเป็นเนี่ยคุณจะมีเพื่อนขับด้วย
ใช่ครับผม ใช่ฮะ ถูกต้องครับ แล้วขอเสริมอีกนิดนึงครับ
โอ้โฮ
ในเรื่องของ training ของเราใช้คำนี้ของเรา
อือฮึ
ครูที่มาสอนเนี่ยครับก็คือจะเป็น specialist เกี่ยวกับทาง BMW เลย
อืม
และเรื่องของเทคนิคต่างๆ บอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เพราะว่ารถ BM จะเป็นรถที่ค่อนข้างพิเศษ
ใช่ๆ
มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่คอยช่วยเหลือเรา เราจะได้เรียนรู้ใน training นี้ด้วย
อืมก็คือเราจะได้รู้ละเอียดอะรู้ทุกมุม
ใช่ ถูกต้องครับผม
ว่าจริงๆอะ option มันมีอะไรบ้างอะไรยังไง
ถูกต้องครับผม
นี่
ถ้าไปโรงเรียนทั่วไปที่เป็นสอนขับขี่ปลอดภัยก็จะ
เขาจะสอนแค่ skill
เอ้ยเวลาเบรกห้ามกำคลัตช์แต่ครูที่นี่สอนให้เบรกและกำคลัตช์อ้าว
อา อ้าว ทำไมอะอา
ต้องลองมาดูครับ ต้องลองมาดู
เพราะแสดงว่าความเป็น BMW เนี่ยมันต้องมีอะไรที่ต่างจากเพื่อน
แน่นอนครับ
คือเวลาที่เรามาซื้อรถอะเราอยากเห็นของจริง
ใช่
คือที่เนี่ยมีทุกสี
ทุกสีครับ
มีทุกแบบมีทุกสีจริงๆ
ใช่แล้วรถให้
คือผม
test ก็มีเนี่ยทั้ง GS ทั้ง GSA
ใช่คือมาขอ test ได้ไม่ได้มีแค่แนวนี้ด้วยที่นี่ก็มีทุกอย่างอย่างสปอร์ตพวกแนว S1000
ทุกรุ่นที่ยังวางขายอยู่ครับ
ก็มาที่นี่
ใช่ครับ S1000 มีทุกสี
มีทุกสี
ใช่ครับ GSA GS 1300มีทุกสีมาดูตัวจริงได้เลย
มาดูตัวจริงได้เนาะ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจนะก็ลองมาเดี๋ยวก็จะโดนพี่เขาป้ายยาแบบผมแหละ
แน่นอนถนัดอยู่แล้วครับ
ถนัดอยู่แล้วงานถนัดของเราครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับใครก็อย่าลืมมาที่ Millennium Auto จะอันนี้ก็จะอยู่ตรงหน้าลาดพร้าว 112นะครับก็จะมีรถยนต์อะไรก็มีแต่นี้เรามาดูมอเตอร์ไซค์เนาะ
ลาดพร้าว 112 ครับ ใช่ครับ ก็ขับผ่านมาหน้าปากซอยก็จะเจอ BM ที่เป็นรถยนต์เลยขับเข้าซอยมานิดเดียวก็จะเจอที่เป็นโมโตราแล้วนะครับผม
อา นิดเดียว ใช่แล้วก็จะเจอพี่เขาแล้วก็จะเสียตังค์ตามระบบเนาะ
แน่นอนครับ
<chuckles> โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ